สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ก็ น้าเดชเอาอีกแล้วครับมีออเดอร์มะนาว อยากได้กิ่งพันธุ์มะนาว นู่นครับอยู่ข้างหลังนู่นต้นนู้น นู่นต้นแม่ เราไปดูกันว่า ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ไม่เย็นวันที่20พอเย็นมากแล้ว ก็ไม่มีเวลาก็ลองทำดูเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทำแล้วเป็นยังไงบ้างลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไปดูที่ต้นกัน นี่แหละครับ ต้นลูกนะไอ้นู้นต้นแม่เดี๋ยวต้นแม่นี่เป็นพวงดกนะนี่ดูต้นลูกก่อน เห็นไหมครับเนี่ยโอ้เป็นพวงเห็นไหม นี่ครับไม่รู้จะดกไปถึงไหน ไม่ต้องซื้อกินแล้วครับ มะนาว ของเรามันเป็นพวงแบบดกนะครับ นี่นะฮะเยอะแยะนี่เห็นไหมครับ เรามาดูกันว่าที่ทำไว้ นี่ครับเมื่อคืน เราก็คว้าน เปลือกนะคว้านเปลือกแค่3 เซนเอง ขูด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 1 กิ่ง 2 กิ่ง นี่เป็นออเดอร์ของ พี่แว่นเขาสั่งมานะครับขอ2 กิ่งก่อน แล้วก็ทำ ไว้นี่ นะครับ ใช้กระดาษทิชชู่ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นแม่กัน ภาพอาจจะสั้นๆนะครับไม่ใช่มืออาชีพ นี่ครับ เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับ เป็นการตอนแบบตอนเร่งด่วนนะเหมือนกับชำ เหมือนกับคล้ายๆชำน้ำเลยแต่ทำลักษณะตอน นะครับโอ้นี่เป็นพวงเห็นไหมฮะ นี่พอตอนแล้วก็เลยถาม พรรคพวกว่าใครจะเอา คนเอาหมดเลยครับอยากจะได้ นะ ก็เลยต้องทำให้ นี่แหละครับ มีทุกกิ่งครับมะนาวลูกติดลูกทุกกิ่งนะครับ นี่ก็แตกใหม่แล้ว โอ้ดูนี่ครับดูนี่ดูนี่ เห็นไหม โอ้เล็กน้อยติดหมดครับ โอเคครับก็ฝากผลงานไว้นะครับ เดี๋ยว FC ที่รอกิ่งก็ 20 วันครับส่งให้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ